สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวหร่อยเองนะครับ วันนี้กับผมครัวหร่อยเองนะครับ จะทำอาหารกินในช่วงเช้าๆนะครับ นี่ครับ วันนี้ผมมีนะครับ ผักบุ้งนะครับ ไปเก็บผักบุ้งในสวนมานะครับ ได้ประมาณ1กะละมังนะครับ ก็กะว่าจะมาผัดใส่หมูสับนะครับ ทำการเตรียมเครื่องเลยครับเพื่อนๆ อันดับแรกเราก็สับหมูก่อนนะครับ เตรียมเครื่องเตรียมพงเตรียมพริกนะครับ หั่นผักนะครับ จากนั้นเรานำกระเทียมกับพริกนะครับ ที่ตำแล้วนะครับ ไปผัดในน้ำมันนะครับ ลงในกระทะเลยนะครับ ผัดจนหอมแล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่นี่ครับ หมูสับครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ทำการผัดนะครับ ให้หมูสับสุกนะครับ หมูสับนี้เราสับเองครับ สับกับมือเลยครับ สับจนเมื่อย <laughs> จากนั้นก็ทำการปรุงเครื่องด้วยซอสปรุงรสนะครับ ปรุงแล้วก็ทำการผัดนะครับ ใส่ซอสไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำการผัดไปเรื่อยๆครับ ให้หมูมันสุกครับ พอเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ใส่นี่ครับ น้ำมันหอย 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 ใส่ลงไปเลยครับ น้ำมันหอยครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องไปใส่นะครับ บางท่านนี่ไม่ชอบนะ น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปครับ หรือผงชูรสครับ เคาะๆเอาครับ ไม่มีตวงเป็นช้อนนะครับ ตวงไม่เป็น <laughs> เติมน้ำตาลลงไปครับ เพิ่มความหวานครับ จากนั้นก็ทำการผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการชิมหน่อยครับ ว่ารสชาติจะเป็นไง รสชาติที่เราปรุงลงไปนะครับ ไม่รู้ว่าขาดอะไร <laughs> ขาดเค็มนะครับ ขาดเค็มเราก็ใส่น้ำปลาครับ ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งในสวนของเรานะครับ ที่เราเก็บมาแล้วเราก็ล้างนะครับ อู้ ล้างหลายน้ำมากเลยครับ ประมาณสามน้ำสี่น้ำครับ ล้างจนดินออกหมดนะครับ มันมีเศษพวกเศษดินเศษอะไรด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ลงไปครับ ผักบุ้งที่เราหั่นนะครับ เราก็ทำการผัดนะครับ โอ้ ผักบุ้งเยอะมากเลยครับ เต็มกระทะ อันนี้ขนาดกระทะใหญ่นะครับ เนี่ย กระทะใหญ่ยังเต็มนะครับ แล้วเราก็ทำการผัดผักบุ้งไปเรื่อยๆครับ แล้วผักบุ้งมันก็จะหดนะครับ เนี่ยเริ่มหดแล้วครับ เริ่มหดลงเรื่อยๆนะครับ แต่ไฟรู้สึกว่าจะไม่ได้ครับ <laughs> ไฟแรงดันต่ำนะครับ ต้องทำใจครับ ใช้เวลาหน่อยครับ นี่ครับ เริ่มร้อนแล้วครับ พอร้อนขึ้นมานะครับ อันนี้เราเร่งไฟจนสุดแล้วนะ พอร้อนขึ้นมานะครับ ผักบุ้งก็หดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการชิมอีกครับ อีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าผักบุ้งสุกแล้วนะครับ ว่าตัวน้ำผัดนะครับ มันมีน้ำผักบุ้งนะครับ แล้วมันก็เยอะนะครับ ทำให้อาหารจืดนะครับ เติมซอสปรุงรสลงไปครับ แล้วก็ทำการผัดนิดๆหน่อยๆครับ ผัดต่อไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ารู้สึกว่าน้ำจากผักบุ้งนะครับ มันออกมาครับ ผัดไปครับ ผัดต่อไปครับ ผักบุ้งในสวนนี่เราปลูกกินนะครับ ปลูกกินนะครับ ไม่ได้ปลูกขายนะ <laughs> เพราะมันน้อยครับ ชิมอีกสักนิดสักหน่อยครับ นี่ เป็นอันว่าได้ครับ เป็นอันว่าเริ่มใช้ได้แล้ว เพราะว่ารสชาติเราปรุงเองก็น่าจะอร่อยเองนะ <laughs> ปิดแก๊สครับ เตรียมเสิร์ฟครับ ตักใส่จานนะครับ พร้อมรับประทานครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวห่อไปทำงานด้วยนะครับ หนึ่งถุงครับ นี่ครับ ผักบุ้งครับ ผัดผักบุ้งหมูสับแซ่บๆ